สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จ๊าบนะฮะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ ปี หกห้า นะฮะ คู่นี้จะเป็นคู่ทีเด็ดคู่ที่สองนะครับ ประจำวันนี้นะครับ ในรอบเที่ยงคืนนะฮะ ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ระหว่างทีมโวลส์เบอร์เกอร์ เอ ซี และก็โมนะครับ ทั้งสองคู่เนี่ยนะฮะ เอ้ยทั้งคู่เนี้ย ทั้งสองทีมนะครับ ทั้งสองทีม เจอกันนัดที่แล้วนะครับ โวลส์เบอร์เกอร์เนี่ยชนะไปที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก หนึ่ง ลูกนะครับ ทั้งเกมมีแค่หนึ่งลูกเองนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นอย่างไรคิดว่า นัดที่สองน่าจะมีประตูมากกว่าหนึ่งลูกนะครับ ส่วนผลงานของโวลส์เบอร์เกอร์เนี่ย ก็ เพิ่งชนะ เฮ้ยแพ้ออสเตรเลียนามา หนึ่งสอง แล้วก็ ชนะโมมา หนึ่งศูนย์ นัดที่แล้วนะครับ แล้วก็ แพ้เรดบูลซับบวกมาฟอร์มก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไปดูทีมโมดีกว่านะครับ โมนี่ก็ นัดที่แล้วเนี่ย ชนะเอาเอาเกซุน เฮาเกซุนมา หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้โวลเบอร์เกอร์ในนัดที่แล้ว แล้วก็แพ้วาดาเซ นะครับ หนึ่งสอง เนี่ยแสดงว่า ทั้งสองทีมต่างคนต่างทำประตูไม่ค่อยได้นะครับ สังเกตดูนะครับ อ่าแล้วทีนี้นะฮะ ทีนี้จะเกิดสกอร์ในครึ่งเวลาแรกได้อย่างไรครับ ไปดูที่ราคาดีกว่านะครับ อ่าราคาเนี่ยสำคัญมากเลยนะฮะ อ่าสถิติก็ทำประตูกันน้อย แต่ว่ามาดูราคาที่นี่ นะครับ ราคา เอาเปิดมาเนี่ยต่อปอ เสมอควบนะฮะ ตอนนี้มันไหลขึ้นเป็นหนึ่งควบหนึ่งอ่า อ่า ครึ่งควบลูกนะครับ ครึ่งควบลูกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคา อ่าราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เนี่ยผู้เสมอจาก สามจุดห้าศูนย์ มาไหลขึ้นเป็น สามจุดแปด คูณ แล้วก็ทีมเจ้าบ้านเนี่ยจาก สามจุดหนึ่งศูนย์ เป็น สี่จุดสองศูนย์ นู้ไหลขึ้นเยอะนะฮะ แล้วก็ทีมเยือนเนี่ยจาก สองจุดสองศูนย์ อ่ะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะ แบบนี้มีโอกาสที่ทีมเยือน จะมาบุกชนะนะฮะที่หนึ่งลูก นะครับ คิดว่าน่าจะไม่เกินหนึ่งลูกหรอก ดูแล้วเพราะว่า สองทีมเนี่ยทำประตูคู่แข่งไม่ค่อยได้นะฮะ อาจจะมีประตูในครึ่งแรกแค่ลูกเดียวแล้วก็อาจครึ่งหลังอาจจะไม่มี หรือไม่ก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง หรือจะเป็น สองหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวไปดูราคาสูงต่ำนะครับ สูงต่ำเนี่ย เปิดมาที่ สองจุดห้า ควบสาม ตอนนี้เป็นสามลูกไงแบบเนี้ย แสดงว่าวันนี้ต้องไม่เกินสามลูกนะฮะ แต่ว่า คิดว่าน่าจะเกิดสกอร์ในครึ่งเวลาแรกหนึ่งลูกอ่ะ แล้วก็ครึ่งหลังอาจจะมีอีกหนึ่งลูกหรือสองลูกนะครับ ถ้าไม่มีในครึ่งแรกคิดว่าครึ่งหลังน่าจะสองลูกนะครับคิดว่า อย่างน้อยต้องมีแหละคิดว่าสองของทีมเนี่ยก็ต้องการชนะ นะครับต้องการแต้มเหมือนกัน คิดว่าน่าจะบุกใส่กัน ดีไม่ดีอาจจะเสมอกันหนึ่งหนึ่งก็ได้นะฮะคู่นี้ แต่ที่แน่ๆอะ คิดว่าน่าจะ ถ้าเป็นราคา สองจุดเจ็ดห้า เนี่ย ก็คือน่าจะพอดีสูงนะฮะพอดีสูงสามลูกนะครับคิดว่านะฮะ อ่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปลุ้นในรอบ เที่ยงคืนแล้วกันครับว่าจะเกิดสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนาทีที่เท่าไหร่คิดว่า น่าจะ ผมน่าผมคาดสกอร์ไว้น่าจะอยู่ที่ อ่าหนึ่งสองนะครับคิดว่าทีมเยือนน่าจะเฉือนชนะที่หนึ่งลูกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไป อ่าลุ้นกันในรอบเที่ยงคืนนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดความสนุกในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ